เพียงตะวันวงศ์รุจิโรจน์ว่าที่ผู้สมัครจากพระนครศรีอยุธยาค่ะ จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะมนุษยศาสตร์ เอกสื่อสารมวลชน โทรทัศนศาสตร์การปกครองค่ะ ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับทางด้านโลจิสติกค่ะ นิสัยส่วนตัวเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ชอบความเหลื่อมล้ำ ไม่ชอบคนที่เหยียดเพศ เหตุผลที่เข้ามาอยู่กับไทยภักดีใช่ไหมคะหนึ่งเลยเรื่องอุดมการณ์สองเป็นพรรคที่ไม่ต้องใช้เงิน ลูกหลานชาวบ้าน ธรรมดาเป็นลูกหลานชาวนา ก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ เหตุผลส่วนตัวที่ชอบพรรคนี้ เป็นเพราะว่าพรรคนี้เป็นพรรคของประชาชน เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ชัดเจนในเรื่องการปราบโกง เป็นพรรคที่ให้โอกาสเพศที่สามหรือ แอล จี บี ที ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง เข้ามาเป็นฟันเฟืองเล็กๆในการเข้าไปบริหารหรือพัฒนาประเทศค่ะ จุดขายของตัวของปุ้ยเอง ตัวปุ้ยเองอ่ะเคยเป็นพนักงานประจำ เคยเป็นพนักงานที่อยู่ในระดับรากหญ้า แล้วเข้าใจถึงปัญหา ต้องเจอเกี่ยวกับเรื่องปัญหาปากท้อง แล้วด้วยความที่เป็นเพศที่สาม จะถูกเหยียด จะถูกไม่ได้รับการต้อนรับ หรือจะถูกด้อยค่า อยากให้ทุกคนเห็นว่าเพศอย่างเรามีคุณค่า หรือมีความสามารถมีศักยภาพมากกว่าที่ทุกคนเห็น อยากจะฝาก ถึงคนที่กำลังมองว่าเรากำลังถูกด้อยค่า หรือเราเป็นคนที่ไม่ใช่เพศปกติ มองว่าพวกเราไม่มีคุณภาพ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พวกเรามีศักยภาพมากกว่านั้น พวกเราสามารถทำประโยชน์อะไรได้มากกว่านั้น อย่ามองพวกเราแค่เป็นตัวตลกทางสังคม หรืออย่ามองแค่พวกเราเป็นคนที่ผิดปกติทางเพศ หรือผิดปกติทางจิต พวกเราพร้อมที่จะช่วยเหลือและทำประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติ